ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทกับตัวแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบ เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ จากธนาคารออมสินนะครับ ฝาก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทได้ดอกเบี้ยรวมแล้วเป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวิธีการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ ก่อนอื่นเงินฝากตั้งนะครับ คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็คูณด้วยวงเล็บจำนวนวันที่ฝากหาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ตัวอย่างเงินฝาก สองหมื่น บาทคูณนะ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คูณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คูณด้วยนะ สมมุติฝาก หนึ่ง ปี ฝาก หนึ่ง ปีมัน สามร้อยหกสิบห้า วัน หาร สามร้อยหกสิบห้า วัน เท่ากับ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับ นี่คือดอกเบี้ยที่ได้รับนั่นเองนะ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบ เดือนนะครับ เก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไปเพื่อความสะดวกคล่องตัว มีเงินใช้เก็บไว้อุ่นใจและใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ บุคคลธรรมดาไม่หักภาษีณที่จ่ายนะครับ จุดเด่นเก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไปฝากเพิ่มครั้งและไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท คำนวณดอกเบี้ยเป็นรายวันจากยอดเงินฝากถอนเงินเท่าใดก็ได้นะครับ รายละเอียดของเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบ เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายนะครับ เมื่อฝากครบ สิบ เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝาก ประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้นะครับ สามารถใช้สมุดเงินฝากนะครับ ประเภทเผื่อเรียกพิเศษ สิบ เดือนเล่มเดิมมาฝากเพิ่มได้ การคิดอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทนนะครับ ร้อยละ หนึ่งจุดแปดสอง ต่อปีนะครับ ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด เท่านั้น เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้นะครับ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนด สิบ เดือน นับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินฝากที่ถอนจำนวนเงินที่ถอนนะครับ จะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทเผื่อเรียก ณวันที่ถอน ภาษีหักณที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีหักณที่จ่ายนะครับ นิติบุคคลทุกประเภทนะครับ เสียภาษีหักณที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับดอกเบี้ยนะครับ จะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่บัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้อัตโนมัติเมื่อครบกำหนดนั่นเองนะครับ คุณสมบัติของเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับ บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภทนะครับ เอกสารการเปิดบัญชีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาอัตราดอกเบี้ยรับเต็มไม่เสียภาษีนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบ เดือนนะครับ สิบ เดือนมันประมาณ สามร้อยสี่ วันนะ เงินต้นอยู่ที่ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ดอกเบี้ยที่คุณจะได้รับในแคมเปญ สิบ เดือนนี้คือ หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่หักภาษีหน้าที่จ่ายสำหรับบุคคลธรรมดา ดอกเบี้ยรวมแล้วนะ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท เก้าสิบสอง สตางค์ นี่คือได้รับไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องหักภาษีใดๆ สรุปเงินต้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท บวกอัตราดอกเบี้ย สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท เก้าสิบสอง สตางค์ เป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท เก้าสิบสอง สตางค์ รับไปเลยนะครับ ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะมากันในทุกๆวันจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมีแคมเปญมาเรื่อยๆนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ สามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับ โดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะ ไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ หนึ่ง หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับ ว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ สอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับ ว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับ หรือ Google Play Store นะ พวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาด เพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับ แล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ เพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้ เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ สามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับ แบงก์ชาติหน่วยงานรัฐ สวมรอยนะครับ ใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริง เช่น การันตีได้เงินเร็ว สมัครปุ๊บได้เงินปั๊บ ไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกัน ให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสาม บอกให้โอนเงินนะ อ้างว่ามีค่าธรรมเนียม ค่าค้ำประกัน เงินมัดจำนะครับ สุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไป คุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับ สามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้ เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ สาม หัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รัก หลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคน ดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้สองห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย